ตอนที่สอง นายพลพัชรเดช เมืองลับเลเป็นเมืองที่มีเทคโนโลยีทันสมัยทั้งยังโดดเด่นเรื่องงานวิจัย โดยเฉพาะหัตถการทางการแพทย์ จนแทบไม่มีโรคไหนที่รักษาไม่ได้ กระนั้นศาสตราจารย์นายแพทย์ทั้งหลายก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่า พิษในร่างของนายพลพัชรเดชที่สั่งสมมานานถึงสิบห้าปี ยากจะหาวิธีรักษาให้หายขาด ได้เพียงแต่บรรเทาอาการไปเท่านี้ ไม่สามารถเพิ่มโดสยาได้อีกแล้วนะครับ หมอภาคที่ปรึกษากับนักวิจัยยาสามสี่คนจนได้ข้อสรุป เปิดโฮโลแกรมที่แสดงอวัยวะภายในจากการสแกนร่างกายของคนที่เป็นนายพลตั้งแต่อายุสามสิบหกให้ท่านดูโดยละเอียด แล้วต้องทำไงบ้างครับคุณหมอ สิงห์มือซ้ายของนายพลสอบถามแทนเจ้านายผู้ปากหนัก ต้องใช้สมุนไพรชื่อว่ารางเทียน ด้วยการเคี้ยวยอดสดๆถึงจะสามารถบรรเทาพิษในร่างของท่านได้ครับ และต้องกินทันทีที่ถอนจากดิน เพราะระบบป้องกันตัวของพืชชนิดนี้จะคายสารมีลา ที่ส่งผลให้มันกลายเป็นเพียงผักที่มีวิตามินบำรุงร่างกายธรรมดา หลังจากโดนถอนจากดินประมาณ ห้าถึงหก นาที ใบหน้าคมเข้มกระตุกเล็กๆ เพราะรู้สึกเหมือนมีเข็มเล่มเล็กจำนวนพันเล่มจิ้มด้านในของข้อพับพร้อมกันจนรู้สึกรำคาญ ทว่าคนตัวใหญ่ที่มีส่วนสูงร้อยเก้าสิบเซนติเมตรก็นั่งหลังตรงอย่างสง่าบนโซฟาหรูฟังผู้เชี่ยวชาญพูดอย่างไม่ติงไหว โฮโลแกรมเปลี่ยนเป็นป่ารกทึบที่ดูก็รู้ว่าน่าจะมีสัตว์พิษหลากชนิด รางเทียนอาศัยอยู่ในป่าแดนเหนือแต่ค่อนข้างหาเจอยากด้วยปัจจัยหลายอย่าง อย่างแรกต้องเข้าไปในป่าเวลาตีหนึ่งของวันที่พระจันทร์ทรงกลดคนเดียวเพราะในป่าเวลานั้นจะมีความชื้นพอดีกับที่ต้นรางเทียนชอบ มันจะชูยอดจากที่อาศัยของมันมารับละอองความชื้นพอให้เรามองเห็นมันได้ โฮโลแกรมเปลี่ยนเป็นต้นสมุนไพรรางเทียนพร้อมทั้งลักษณะของดินที่มันอาศัย รางเทียนเป็นพืชสีชมพูลำต้นเหมือนตะเกียบ ยอดม้วนเป็นวงกลม ในวงกลมมีลักษณะเหมือนลูกแก้วสีใสลูกจิ๋วกระพริบแสงสีเหลืองทุกหนึ่งนาที แล้วโฮโลแกรมก็แสดงให้เห็นว่าพอดินสั่นสะเทือนแรงเข้า เจ้ารางเทียนก็มุดลงในดินชั่วพริบตา ถึงจะมีแสงสีนวลกระพริบรางๆอยู่บนพื้นดินแต่ก็ไม่ง่ายที่จะหาเจอ ที่ควรเข้าไปคนเดียวเพราะดินแถบนั้นร่วนซุย จึงมีแรงสั่นสะเทือนเยอะ เจ้ารางเทียนที่เป็นพืชค่อนข้างฉลาดก็จะหลบซ่อนจนยากที่จะหาเจอ ไม่ใช่จนนะคะ หากมีแรงสั่นสะเทือนเยอะ โฮโลแกรมเปลี่ยนเป็นพระจันทร์ทรงกลด ดวงจันทร์กลมเต็มดวงสีเหลืองนวลตากระจายขอบวงกลมหลากสีหลายชั้นคล้ายรุ้งกินน้ำ อย่างที่สอง เราระบุวันพระจันทร์ทรงกลดจากสถาบันดาราศาสตร์ล่วงหน้าได้วันต่อวันเท่านั้น โฮโลแกรมเปลี่ยนเป็นก้อนเนื้อขนาดกำปั้นสีแดงก่ำที่ขยับขึ้นลงเป็นจังหวะสม่ำเสมอ และอย่างสุดท้าย หากภายในเก้าวันต่อไปนี้พิษไม่ถูกบรรเทา มันจะแล่นถึงหัวใจของท่านนายพลครับ ร่างสูงใหญ่ก้าวเดินอย่างมั่นคงพร้อมกับสิงห์มาที่ยานยนต์ลอยฟ้าส่วนตัว มูลค่าสูงถึงพันล้านบาทเพราะเป็นนวัตกรรมระยะเริ่มต้นของการสัญจรบนอากาศที่ผลิตจากสมาคมโดยสารส่วนตน เสือ มือขวาที่นั่งอยู่บนตำแหน่งคนขับยานยนต์ลอยฟ้า มองใบหน้าไม่สู้ดีของสิงห์ที่เป็นเพื่อนร่วมงานอย่างเป็นกังวลไปด้วย หากก็ไม่เอ่ยอะไรออกมาต่อหน้าของนาย คฤหาสน์พัชรเดชอยู่ห่างจากโรงพยาบาลกาญจน์แก้วประมาณแปดสิบกิโล แต่สิบนาทีต่อมา ร่างสูงสง่าก็นั่งอยู่บนโซฟาในห้องทำงานที่ตกแต่งด้วยหินอ่อนของตัวเอง แล้วนาฬิกาสมาร์ทวอทช์บนข้อมือก็สั่นเตือนพร้อมการฉายโฮโลแกรมขนาดจิ๋วกระพริบเป็นใบหน้าสวยสง่าของผู้หญิงคนหนึ่ง ให้ท่านกดตอบรับแบบใช้เสียงเท่านั้น แม่รู้มาว่าคุณเดชไม่สบาย ยาที่ใช้อยู่ประจำไม่ได้ผลอีกแล้วหรือจ๊ะ คุณกองแก้วคือเมียคนหนึ่งของจอมพลพัฒนาผู้เป็นพ่อแท้ๆของนายพลพัชรเดชที่เลี้ยงดูท่านมาตั้งแต่อ้อน คุณสอบถามด้วยความเป็นห่วงเป็นใย ประกายตาที่แข็งกร้าวอ่อนแสงลงเล็กน้อย อาการเดิมอย่าได้กังวลไปเลยครับ ไต่ถามกันพอให้คุณกรองแก้วสบายใจก็วางสาย ไม่นานนาฬิกาก็สั่นเตือนอีกครั้ง สมาร์ทวอทช์ที่ปิดโฮโลแกรมแล้วแสดงภาพหน้าจอเป็นชายวัยกลางคนที่องคาพยพดูดีทุกส่วน พอเห็นคนที่ติดต่อมาคือจอมพลพัฒนา นายพลก็ปิดการแจ้งเตือนอย่างไม่ไยดี สักพักเสียงอินเตอร์คอมก็ดังขึ้น เป็นเสียงของเสือที่ติดต่อไปทางสถาบันดาราศาสตร์ หลังจากฟังข้อมูลยาวเหยียดเกี่ยวกับปรากฏการณ์ของพระจันทร์ทรงกลดแล้ว จึงสรุปข้อมูลมาให้เจ้านาย คืนนี้จะมีพระจันทร์ทรงกลดครับ ท่านขับยานยนต์ทางอากาศด้วยตัวเองมุ่งไปที่ป่าแดนเหนือที่อยู่ห่างจากที่พำนับออกไปราวหนึ่งพันกิโลเมตร เพื่อค้นหารางเทียนด้วยอาการไม่สู้ดี ยานยนต์ทางอากาศจอดได้ทุกที่ไม่จำเป็นต้องมีหลุมจอด แต่ก็ไม่สามารถลงจอดในป่าแดนเหนือได้ด้วยสภาพของดินและต้นไม้ที่รกทึบ ท่านจึงจอดให้ใกล้ที่สุดจนตัวยานยนต์แทบจะจูบกับต้นไม้ ในป่ามีอากาศที่หนาวจัดต่างจากรอบนอกที่เย็นสบาย ความเย็นลามเลียผิวตั้งแต่ปากทางเข้า ไม่ต้องห่วงว่าจะมีใครอื่นเดินสุ่มสี่สุ่มห้าในป่าให้พื้นสะเทือนจนเจ้ารางเทียนไหวตัวหลบซ่อน ป่าแห่งนี้ขึ้นชื่อว่าอันตรายจนคนขยาด ไม่มีธุระปะปังก็ไม่มีใครคิดเข้าไป คนตัวใหญ่สวมรองเท้าคาส้นที่ถูกพัฒนาทำให้แรงสะเทือนจากน้ำหนักตัวเบาลง พื้นดินร่วนซุยที่ย่ำเหยียบจึงเป็นแต่รอยยุบเพียงตื้นๆ ท่านใช้นาฬิกาฉายโฮโลแกรมแสดงพิกัดที่น่าจะมีรางเทียนแล้วเดินตามลูกศรสามมิติที่ทำหน้าที่เป็นแสงส่องทางไปตามพนาสัน ระบบโฮโลแกรมแสดงข้อมูลว่าจากการเดินด้วยฝีเท้าที่ก้าวสม่ำเสมอของท่านจะถึงจุดหมายราวสองชั่วโมง ยิ่งเดินลึกอากาศยิ่งเย็นจัดจนเสียดผิว นายพลพัชรเดชที่ใส่ชุดปรับอุณหภูมิดึงหมวกคลุมให้กระชับ ปรับให้อุ่น สั่งการผ่านสมาร์ทวอทช์ด้วยเสียง เดินไปได้ระยะหนึ่ง ความรู้สึกที่เหมือนโดนทิ่มตามข้อกำจายลามเลียลงตามแขนและขาพาให้ต้องหยุดนิ่งเพื่อตั้งสติ สายตาแสนคมประดุจเหยี่ยวมองพื้นที่มีมดกินเนื้อ แสงของดวงจันทร์ทรงกลดส่องสว่างจนเห็นทุกอย่างชัด เจ้ามดตัวนิดที่ไต่ยุบยับตามพื้นดินไม่สามารถไต่ขึ้นมาบนรองเท้าคาส้นที่ผสมเนื้อโลหะแบบพิเศษได้ แต่ถ้าท่านทรุดลงตรงนี้ ผิวเนื้อคงได้แหว่งหลายจุด จึงฝืนตนไปที่กระท่อมไม้หลังหนึ่งที่อยู่ในระยะสายตา คงมีใครทำไว้เพื่อเลี่ยงสัตว์พิษที่ชอบอยู่บนดินร่วนซุยอันอุดม แม้กระท่อมจะอยู่นอกพิกัดลูกศรชี้ก็ต้องหาที่ปลอดภัยพักสักระยะก่อนท่านก่อนท่านจึงเดินออกจากนอกเส้นทางเดิมจนใกล้ถึงจุดหมายใหม่ที่สายตามองเห็น พอเดินใกล้ขึ้นก็แอบแปลกใจกับเสาของกระท่อมที่ดูใหญ่แข็งแรงมั่นคงกว่าตัวกระท่อมไปมาก และใต้เสาบางต้นก็มีกองอะไรขาวๆ ขาแข็งแรงก้าวพ้นพนาสันทันทีที่เท้าเหยียบบนดินแห้งแข็ง ร่างกายที่เจ็บปวดจากผลของยาพิษก็พลันหายสนิทจนน่าแปลกใจ ทว่ายังไม่ทันจะสิ้นสงสัย ความร้อนสายหนึ่งก็พุ่งพล่านแล่นลามไร้ให้รุ่มเร้าผิดแผก ท่านหลับตาพอรู้สึกพร่าเบลอทั้งยังพะวนกับสัตว์พิษบนพื้น จึงฝืนเดินขึ้นไปบนกระท่อมที่ตั้งโดดเดี่ยว ท่ามกลางแสงของพระจันทร์ทรงกลดที่ลอยเด่น วันนี้แหละ วันนี้แหละ หลังจากที่เสียฤกษ์เสียยาม บังอรต้องตั้งหลักใหม่อย่างระวังมากขึ้น แต่งเนื้อเตรียมตัวตั้งแต่หัวค่ำจนได้เวลา สายตาแสนซนเหลือบซ้ายแลขวาก่อนจะจูงจักรยานคันโก้พามันวิ่งด้วยเท้าที่สวมแต่หูหนีบจนพ้นรั้วประตูไม้ซี่ พอห่างจากจากบ้านแล้วจึงค่อยคร่อมจักรยานใส่เทอร์โบจนโซ่หลุด ดีที่แม่ยังไหวตัวไม่ทัน เจ้าของใบหน้าใสกลับมาจูงจักรยานเพื่อให้พ้นจากระยะสายตาของยัยอิงอีกหน่อยค่อยใส่โซ่ นิ้วเลอะน้ำมันดำจนต้องแวะล้างตรงธารน้ำใสที่สะท้อนให้เห็นเงาของพระจันทร์กระจ่างที่เส้นรอบวงกลมหลากสีเหมือนรุ้งกินน้ำ บังอรที่เพิ่งสังเกตเห็นตื่นเต้นหนักมาก ดวงจันทร์ทรงกลด สาวเจ้ายกมือพนมไหว้ท่วมหัวด้วยความรู้สึกที่ปลื้มปริ่ม นี่คงเป็นผลจากการคิดดีไม่ว่าร้ายใครเลยของเธอสินะ กฎแห่งแรงดึงดูด ไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ ที่แม่ผู้มีพระคุณขัดขวางกันในคืนนั้นก็เพื่อให้บังอรได้มีคืนนี้ ช่างเป็นมงคลเหลือเกิน รวยแน่งวดนี้ บังอรเอ๊ย จบตอน